สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้จะพามาชิมไก่ย่างที่มีรสชาติอร่อยเหมือนกับไก่ย่างเขาสวนกวางบ้านเรานะคะย่างของร้านนี้มีหลายสาขานะคะวันนี้เราอยู่ที่ห้างโรบินสันแกลเลอเรียค่ะอยู่ที่ออติกัสค่ะไก่ย่างร้านนี้มีชื่อว่า Inasal Chicken Bacolod ค่ะ เราเข้าไปดูกันนะคะว่าไก่ย่างของเขาหน้าตาและรสชาติจะเหมือนกับไก่ย่างเขาสวนกวางบ้านเราแค่ไหนนะคะ นี่คือเมนูของเขานะคะ ท่านผู้ชมค่ะได้สั่งไก่ย่างไปแล้วนะคะมีไก่ย่างหนึ่งขามีกึ๋นไก่แล้วก็มีตับไก่ค่ะ ช่วงที่รออาหารอยากจะเล่าสักนิดนะคะว่าถึงเรื่องของไก่ย่าง Inasal นะคะไก่ย่าง Inasal เนี่ยจะมีชื่อเสียงมาจากเมืองที่ชื่อบัคคอโลดค่ะบัคคอโลดอยู่ที่ไหนบัคคอโลดจะเป็นเมืองนะคะอยู่ที่เกาะนิโกรสซึ่งอยู่ทางด้านใต้ของ Manila นะคะใช้เวลาเดินทางจาก Manila ไปบัคคอโลดด้วยเครื่องบินประมาณ1ชั่วโมงกับ20นาทีค่ะเกาะนิโกรสที่เป็นเกาะค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วสิ่งที่แปลกใจมากๆนะคะเมื่อไปถึงที่เมืองนั้น คือหลังจากที่ไปถึงแล้วเข้าที่พักแล้วก็นั่งรถออกไปนอกเมืองนะคะท่านผู้ชมจะเจออะไร ป่าอ้อยค่ะสองข้างทางเต็มไปด้วยป่าอ้อยซึ่งแบบทึ่งทึ่งมากๆเลยว่า ว้าวผู้คนมีความเป็นอยู่คล้ายๆกับที่บ้านเราเลยค่ะแต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่ได้ชิมอ้อยเขาว่าหวานไหมแต่ก็น่าจะหวานนะคะท่านผู้ชมเคยเล่าให้ฟังว่าเวลาเราไปร้านอาหารฟิลิปปินส์นะคะเขาก็จะมีนี่ให้เราค่ะ นี่คือซีอิ๊วนะคะอันนี้คือเป็นน้ำส้มนะคะท่านผู้ชมน้ำส้มค่ะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ ส้มจี๊ดค่ะแต่ว่านี่คือเวลาเราไปร้านอาหารฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่ก็จะมี3สิ่งที่มาให้เราค่ะมีซีอิ๊วมีน้ำส้มมีส้มจี๊ดซึ่งที่นี่เขาเรียกกันว่ากะละมันซี่ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะนี่คือบรรยากาศของร้านนะคะแล้วก็เช่นเคยค่ะเลือกที่จะมาทานหลังเที่ยงไปแล้วนะคะเพราะว่าไม่อยากจะเจอผู้คนมากๆค่ะช่วงนี้เป็นนางอายนิดนึงค่ะถ้าเลี่ยงได้อยากจะเลี่ยงสถานที่มีคนเยอะๆนะคะท่านผู้ชมค่ะอาหารเรามาแล้วนะคะ
Liver and chicken gizzard,
Yeah
chicken thigh.
โอเค อาหารของเรามาแล้วนะคะ นี่คือไก่ย่าง Inasal ค่ะที่บอกว่าหน้าตามันเหมือนกับไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะเหมือนไหมคะท่านผู้ชม กลิ่นหอมมากค่ะเห็นสีของเขาไหมคะสีเหลืองๆนี่ได้มาจากผงคำแสดนะคะค่ะผงคำแสดของที่นี่อาจจะแตกต่างจากผงคำแสดที่บ้านเรานะคะผงคำแสดของที่นี่มีชื่อเรียกว่าอันนัตโตนะคะมีตับหนึ่งไม้นะคะแล้วก็มีกลิ่นหนึ่งไม้ค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ท่านผู้ชมค่ะจะลองชิมแบบไม่ต้องมีข้าวนะคะ สีสวยมากเลยค่ะสีเหลือง สีเหลืองสวยไหมคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลย นัวค่ะ มีความเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็ ผงคำแสดเนี่ย มันทำให้แบบ เหมือนกับรสชาติของไก่ย่างเขาสวนกวางจริงๆนะคะท่านผู้ชม ตับค่ะ อร่อย กึ๋นค่ะ จะชิมกึ๋นนะคะ สีของกึ๋นนะคะ อร่อยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เห็นไหมคะ ควันฉุย สวยมาก ลืมบอกราคาไปค่ะ สำหรับไก่ย่างที่เป็นขาเนี่ยค่ะ ราคาจะอยู่ที่140 เปโซค่ะ ไม่แพงนะคะกึ๋นไก่จะอยู่ที่70 เปโซนะคะ ตับไก่จะอยู่ที่70 เปโซเหมือนกันค่ะ อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม ทำให้นึกถึง ส้มตำกับข้าวเหนียวบ้านเราเลยค่ะ เรามาถึงตอนท้ายของคลิปแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ